อืม นี่คือไม่เคี้ยวใช่ไหม <laughs> คาอยู่ ปากเท่านี้เลยอ่ะ ปลาอะไรเข้มข้นมาก
อ้าวใส่ทำไมอ่ะ
ใส่เลย
เดี๋ยวก็ติดฟัน
วันนี้เราอยู่กันที่ The Musketeer Sport Club ค่ะ พุทธมณฑลสายสาม ที่นี่นอกจากจะเป็น Sport Club แล้วนะคะ ก็ยังจะมีร้านอาหาร มีคาเฟ่ และก็มีสวนสัตว์ขนาดย่อมด้วยค่ะ ก่อนจะไปดูส่วนอื่นๆนะคะ แวะทานข้าวกันก่อนค่ะ จานแรกที่ขวัญสั่งมาค่ะ ข้าวไข่ระเบิดเบคอนค่ะ ตามด้วยหมูมะนาวนะคะ และก็ต่อด้วยราดหน้าทะเลค่ะ สำหรับรสชาติของข้าวไข่ระเบิดเบคอนนะคะ จานนี้จัดจ้านดีค่ะ เข้มข้นค่ะ หมูมะนาวก็เปรี้ยวปรี๊ดค่ะ ติดตรงที่หมูติดมันไปนิดนึงค่ะ แต่ให้เต็มสิบนะคะ กับราดหน้าทะเล เอ่อ มารสชาติกลางๆดีค่ะ นุ่มๆ มีเห็ด มีหอย มีกุ้ง มีปลาหมึก มีปลานะคะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ จานนี้ขวัญชอบ ในส่วนของเส้นก็เหนียวหนึบเลยค่ะ ก็ทานอิ่มแล้วเดี๋ยวขวัญพาเดินเล่นนะคะ เสียงดังมาเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เป็นกรงของนกแก้วค่ะ ก็จะอยู่ระหว่างโซนอาหารกับโซนคาเฟ่ค่ะ ตอนแรกขวัญเดินเดินขวัญก็ไม่เห็นนะคะ ว่ามีนกยุงด้วย
เมื่อกี้เนี่ยที่เราทานเนี่ยมันเป็นโซนส่วนอาหารนะคะ ทานอาหารตรงนี้จะเป็นโซนของคาเฟ่ เนี่ยตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่ถ้าใครจะทานแต่เค้กทานน้ำก็นั่งโซนนี้ นะ แล้วก็ข้างๆนี้เราก็จะเป็นสวนสัตว์ ไป ตลอดแต่เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เดี๋ยวมาสรุปรายการอาหารที่เรากินไปเมื่อกี้เนาะ ก็ไอ้ข้าวข้าวที่มีแฮม มีไข่โปะอยู่นั่นน่ะอันนั้นน่ะคือร้อยยี่สิบ ส่วนราดหน้าก็ร้อยห้าสิบ หมูมะนาวร้อยห้าสิบ น้ำขวดละสิบห้าบาทน้ำแข็งแก้วละห้าบาทนะคะยอดรวมก็สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนี่คือราคาไปเราไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดินผ่านไปตรงส่วนที่เป็นโต๊ะนั่งของคาเฟ่กันโซนนี้ก็ดูน่านั่งแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดูสัตว์กันเนาะไป
ตรงส่วน outdoor ของคาเฟ่นะคะ มีโต๊ะเก้าอี้หลายโต๊ะเลยค่ะ ตรงส่วนนี้ร่มนะคะ ร่มรื่น น่านั่งจริงๆเลยค่ะ สำหรับกาแฟที่นี่นะคะ เขาใช้อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะเราเดินไปดูสัตว์กันต่อค่ะ อ๋อ ที่นี่เขาชมฟรีด้วยนะคะ
ไปคราวนี้เรามาดูที่สวนสัตว์กัน ขอต้อนรับทุกท่านสู่บ้านของพวกเรา เขาก็จะมีกฎว่าห้ามนำขนมเครื่องดื่มอะไรเข้ามานะคะภายในภายในคลับห้ามนำสุนัขเข้ามาห้ามรังแกสัตว์ ห้ามนำสัตว์มาปล่อยโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ามทำลายหยิบหยิบโยกย้ายทรัพย์สินภายในคลับห้ามสูบบุหรี่ ห้ามฝากรถทิ้งไว้ทั้งข้ามข้ามคืน แล้วก็ห้ามใช้สถานที่ภายในคลับทำกิจกรรมเพื่อหารายได้นะ ก็ประมาณนี้ ตัวอะไร <laughs> เยอะมากอ่ะ มีสัตว์เยอะมากอ่ะ แล้วตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ <laughs> หนู หนูคือตัวอะไร เขาน่าจะมีป้ายบอกเนาะ ไม่งั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือตัวอะไร แล้วดูตัวน้ำเงินน้ำเงินนั้นดิขนเงาแวบเลย ตัวอะไรครับ หนูคือตัวอะไร ฮะ สีสวยสวย ใครแอบเอาสีมาทาปะเนี่ย
มีสนามฟุตซอลให้เตะบอลเล่นกันด้วยค่ะ
ใหญ่มาก แล้วดูไก่เลย แล้วดูขนาดของเต่าเลย อ่า เอ๊ะ เห็นตัวเองปะ เห็นตัวเองไหมฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง นี่คือไม่เคี้ยวใช่ไหม <laughs> คาอยู่ ปาก ให้อาหารปลาดีกว่า เขาให้หยอด แล้วก็หยิบไปได้เลย กรุณาซื่อสัตย์ต่อตนเอง <laughs> ชำระเงินให้ครบตามจำนวนนะคะ อ่า ก็จะมีประตู เปิดได้ เปิดแล้วปิดด้วยนะคะ กินเปล่า
นกกิน
กินเปล่า กินเปล่า ไม่ทันแล้วต้องให้ตรงนี้ จะได้ไหลไปทันปะ เอาให้ทันเอาให้ทัน กินมันกินไม่ทันอ่าให้ทันเอาให้ทัน น่ารัก ดูมันเล่นน้ำอยู่ ทันไหมเอาอีกไหม ไม่ได้ให้อาหารปลาเลยให้อาหารที่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> มันคือตัวอะไร ของผ่านอะไร เรียกไม่ถูกอ่ะ สีดำมามากินแล้วผักแดงแล้ว ทันไหมอ่ะ ทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหม ดูเป็ดเรียงตัวดิน่ารักสุดเจ๋งเลยอ่ะ เนี่ยเป็ดมากินแล้ว อ่ะเต็มเลย ปลาไม่ค่อยจะเขยออกมา โอ้ยตัวอะไรอ่ะไฟปลาเป็นอย่างนั้นน่ะ ดูดิปากเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ มากินแล้ว เห็นนี่มีอะไรนะของกินแบบอุดมสมบูรณ์อ่ะ ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ นี่ปากมันอ้าปากเบ้อเร่อเลยกรอกใส่ปากเลยเมื่อกี้ ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ปากใหญ่ใหญ่เลย ปลาบึกเหรอ ไม่รู้ปลาอะไรอ่ะ อืมอืมอืม นอนเนียนๆเลย
ตรงนี้มีตัวคาปิบาร่าด้วยนะคะ แต่น้องอยู่ไกลมากค่ะ กล้องซูมไม่เห็น
ตัว ตัว นี่คือใหญ่แบบ เท่านี้เลยอะ ปลาอะไรเนี่ย ใหญ่มาก
เชิญทัศนาปลากันได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จักชื่อพันธุ์ปลาเลยสักตัวค่ะในตู้เนี้ย
มาแล้วตาลา อ่าไม่ยอมผ่านหน้ากล้อง
หมดแล้วค่ะ ก็เดินออกไปกับทางที่เข้ามาอันเดียวกันเลยค่ะ
น่ะน่ะน่ะลูกไก่ ไก่ ไก่ตัวใหญ่ใหญ่ เออ อ่ะ นกแก้วนี่ร้องดังสุด ตอนพอเริ่มเย็นแล้วคนก็เริ่มเยอะนะ เริ่มมากันเยอะแล้ว แสดงว่าเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะแน่น
ที่ไม่ได้ทานกาแฟที่นี่เพราะว่าจะไปต่อคาเฟ่อีกที่หนึ่งค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อเวตเตอร์ค่ะ ก็อยู่พุทธมณฑลสายสามเหมือนกันค่ะ ห่างจากร้านที่แล้วแค่ แปดร้อย เมตรเองค่ะ ร้านนี้ตกแต่งสไตล์มินิมอลแบบเกาหลีค่ะ ถึงแม้ว่าร้านน่ะจะเล็กนะคะ แต่ว่าก็จะมีมุมถ่ายรูปให้เราได้เลือกถ่ายกันได้หลายมุมเลยทีเดียวค่ะ สำหรับชุดที่ขวัญเลือกใส่มาในวันนี้นะคะ เป็นจั๊มสูทของ CC Double O ค่ะ แล้วก็รองเท้า Slip On ของ Nike ค่ะ สั่งน้ำมาสองแก้วค่ะ แก้วแรกโกโก้ค่ะ อีกแก้วหนึ่งก็เป็นเลมอนสตรอเบอรี่โซดาค่ะ เลือกออกไปนั่งข้างนอกดีกว่าค่ะ จะได้เดินเล่นด้วยแล้วก็ได้ถ่ายรูปข้างนอกร้านนะคะ
อ้าวไม่มีคนแล้ว
ตรงนี้เป็นหลังร้านนะคะ แต่ว่าน่านั่งมาก
มาชิมกัน อันนี้เป็น อะไรนะ เลมอนสตรอเบอรี่โซดา อันนี้เป็นโกโก้ สองแก้วรวมกัน สองร้อยยี่สิบบาท ไม่รู้อะไร เท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้แล้ว อืม โกโก้อร่อยมากอ่ะ เข้มข้นก็สมราคานะ แก้วเล็กนะคะ แต่ว่าก็เข้มข้น อืม เข้มข้นมาก เหมือนกินช็อกโกแลตละลายน้ำอ่ะ อืม อันนี้ก็แปลกๆ ได้ความชื่นใจค่ะ เขาก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ เนื้อสตรอเบอรี่จริงๆอ่ะ อยู่ในนี้ด้วยแหละ ก็จะดูดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ควรใช้หลอดเนาะ ใช้กระดกเอาดีกว่า เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆร้าน ร้านนี้สวยมากเลย ตรงนี้เรียกอะไรนะ สายสาม พุทธมณฑลสายสามค่ะ บอกว่าสดชื่นและอร่อยจริง
เป็นร้านที่เท่เก๋มากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้าร้านค่ะ เวลาขับผ่านแล้วมันจะโดดเด่นมากๆเลยค่ะร้านนี้
น้องบอกว่าเปิดตั้งแต่เมื่อตอนต้นเดือนเมษา ปีหกสี่เหรอ โหก็เปิดมานานแล้วเราไม่ได้มาแถวนี้นานมาก
ไปต่อกันอีกร้านเลยค่ะ คนละสไตล์เลยร้านนี้ ร้านเช้าเส้นเย็นปิ้งค่ะ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะคะ ริมคลองประปามหาสวัสดิ์ค่ะ ร้านนี้ตอนเช้าเขาก็จะขายพวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ และพอตอนเย็นเขาก็จะขายหมูกระทะค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ นั่งตรงส่วนนี้ค่ะ ขวัญเคยมาช่วงกลางวันนะคะ ก็ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นสบายดีค่ะ มองออกไปก็จะเจอวิวแบบนี้ค่ะ หลังจากสี่โมงเย็นเขาก็ออกมาตั้งโต๊ะค่ะ เตรียมต้อนรับลูกค้าที่อยากจะนั่งกินหมูกระทะแบบชิลๆแบบนี้นะคะ ร้านนี้ปกติคนเยอะมากค่ะ โต๊ะจะเต็มหมดเลย แต่วันนี้ขวัญมานั่งโซน outdoor เป็นโต๊ะแรกค่ะ มาดูเมนูกันค่ะ ชุดจัมโบ้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ชุดกลาง สองร้อยแปดสิบเก้า ชุดเล็ก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าไอ้นั่นไม่กิน ไอ้นี่ไม่กิน เปลี่ยนไปมาได้เลยค่ะ ร้านนี้ใจดี หรือใครอยากทานอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทค่ะมาแล้วค่ะ ขวัญสั่งชุดกลางค่ะ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ทานสองคน ขวัญสั่งแค่ สามชั้นสไลด์ค่ะ กับหมูหมักค่ะน้ำจิ้มที่นี่อร่อยมากๆค่ะ จะบอกว่ายำไข่ดาวร้านนี้อร่อยค่ะ อาหารพวกยำๆของเขาที่นี่แซ่บเลยค่ะถ้าหมูกระทะนะคะ ต้องร้านนี้ค่ะ เป็นหนึ่งร้านในดวงใจเลยค่ะ และอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ บรรยากาศของร้านนะคะ ได้นั่ง outdoor แบบนี้นะคะ เอ่อ มันทำให้อากาศมันถ่ายเทดีค่ะ ขวัญชอบ พอเริ่มจะมืดหน่อยค่ะ คนก็เริ่มมาแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดูดีไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ หรือใครจะนั่งด้านในนะคะ ก็นั่งกันได้ค่ะ แต่ตอนนี้พูดเลยค่ะ อิ่มมากค่ะ และก็อร่อยด้วยค่ะ อร่อยเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่มากินเลยค่ะ กลับแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะคะ
อิ่มมากเลยค่ะ คือร้านนี้มาบ่อยไง มาประจำอยู่แล้วก็เลยมารีวิวให้ดูเนาะ เออ ให้ดูบรรยากาศของร้าน ไปก่อนนะคะ มืดแล้ว
ใครชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย